สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำเมนูปลาหมึกยัดไส้ทอดกระเทียมปลาหมึกเราก็จะเลือกตัวขนาดปานกลางนะคะเราจะไม่เลือกตัวใหญ่มากเพราะว่าเนื้อมันจะเหนียว วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ เราจะยัดไส้ปลาหมึกแล้วก็นำมาทำให้หมูสุกก่อนนะคะแล้วก็นำไปทอดอีกทีหนึ่ง จะเป็นรูปร่างแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามสามเกลอไว้หมักหมูนะคะก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยเม็ดค่ะ ใส่สามเกลอที่ตำมา ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวหรือจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะตัดรสด้วยน้ำตาลทราย แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันเราจะไม่ปรุงรสชาติเค็มมากนะคะเพราะว่าปลาหมึกกล้วยเนี่ยมันเค็มอยู่แล้วค่ะถ้าหากว่าเราปรุงเค็มมากมันก็จะทำให้รสชาตินี่เค็มเกินไปค่ะคนให้เข้ากันดีนะคะแล้วก็จะเติมน้ำ คนจนหมูดูดน้ำให้หมดนะคะ คนประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็พอแล้วนะคะครับเพราะว่าทำน้อยพักหมูไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะแต่ถ้าหากยังไม่มีเวลาทำก็เก็บเข้าไปในตู้เย็นเลยค่ะเอาไว้ชั่วโมงสองชั่วโมงหรือหรือทำตอนเย็นหมักข้ามคืนมายัดไส้ตอนเช้าก็ได้ค่ะกระเทียมนะคะเราก็จะเอาไปสับหรือไปตำก็ได้นะคะทำกระเทียมเจียว ใช้น้ำมันหมูค่ะอันนี้ อันนี้เป็นกระเทียมตำ ใส่ลงไปเลยนะคะ กระเทียมเจียวเหลืองสวยแล้วนะคะแล้วก็กรอบแล้วค่ะ แล้วก็กรองเอาแต่กระเทียมไว้นะคะ เราหมักหมูครบสิบห้านาทีแล้วนะคะก็มายัดไส้ปลาหมึกค่ะปลาหมึกเราก็ล้างทำความสะอาดนะคะเอาตาเอาปากออกแล้วก็เอาไส้ออกให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มายัดไส้ค่ะจะลอกหนังก็ได้นะคะวิธีการยัดหมูให้มันสุดปลาหมึกเราก็ต้อง ตัดตรงปลายส่วนข้างข้างล่างปลาหมึกค่ะด้านล่างสุดอะ ตัดออกให้มันมีลมออกได้ เดี๋ยวเราจะยัดแล้วก็ไล่ลม เรายัดหมูลงไปนะคะแล้วก็ บีบข้างบนไว้ไม่ให้หมูมันทะลักออกมาแล้วก็บีบไล่ลม ข้างล่าง ยังมีไข่ติดอยู่เลย แล้วเราก็บีบด้านล่างนะคะ บีบไล่ลม นี่หมูก็ออกมา หมูจะอยู่สุดถึงปลายปลาหมึกเลยนะคะ ช้อนยัดเข้าไป เราไม่ต้องใส่ให้มันล้นนะคะ เดี๋ยวจะเอาหัวยัดกลับเข้าไปที่เดิมเลยค่ะ นี่ใส่แค่นี้ เราก็เอาหัวยัดเข้าไปที่เดิมนะคะ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันกัด กัดให้มันโดนส่วนตรงหัวด้วยนะคะ มันจะได้อยู่ นี่นะคะ ทำแบบนี้ ปลาหมึกเราซื้อมาตัวประมาณขนาดคืบหนึ่งนะคะ ไม่รวมหนวด ก็อันนี้ซื้อมาหนึ่งกิโลนะคะ มีหกตัวพอดีเลย ก็จะเหลือหมูอยู่นิดหน่อยค่ะ หมูก็เราก็เอาไปทำเมนูอย่างอื่นได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบั้งปลาหมึกนะคะ บั้งตรงๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้น้ำมันที่เจียวกระเทียมเมื่อกี้นะคะ จะเอาปลาหมึกลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอน้ำมันร้อน เราจะนำไปนึ่งก็ได้นะคะ หรือเราจะนำมาทอดแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อให้หมูข้างในมันสุก แล้วก็รีดน้ำปลาหมึกออก แล้วเราก็จะนำไปทอดอีกทีหนึ่งนะคะนี่ขนาดเราใส่ไส้ไม่มากนะคะ หมูก็ปิ้นออกมาเยอะ เพราะปลาหมึกมันจะหดเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ฝาอบไว้นะคะ หาฝาหม้อใบใหญ่ๆมาปิดนะคะ อบให้หมูมันสุกทั่วๆนะคะ แล้วก็คอยกลับด้านปลาหมึกอันนี้หมูสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักปลาหมึกให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาทอดทีนะคะ ต้องผึ่งให้สะเด็ดน้ำออกให้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนทอดน้ำมันจะกระเด็นเยอะ ใช้ตะเกียบไม้นะคะ จิ้มลงไปกลางกระทะ มีฟองขึ้นมาจากปลายตะเกียบใช้ได้แล้วนะคะ ขณะนี้น้ำมันร้อนพร้อมทอดแล้วค่ะ เปิดไฟกลาง ปลาหมึกที่สะเด็ดน้ำไว้นะคะ แล้วก็ลงทอดเลยค่ะ ระหว่างทอดนี่ระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ ทอดปลาหมึกให้แค่เหลืองพอนะคะ เพราะว่าหมูเราก็สุกแล้วค่ะ กรอบนิดๆนะคะ ก็ขึ้นได้เลย ปลาหมึกที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาหั่นค่ะ อันนี้เราพักไว้ให้หายร้อนแล้วนะคะ ไม้กัดเราก็ดึงออก ผักสลัดที่ปลูกแบบอินทรีย์ในสวนนะคะ ก็นำมาลองจาน โรยกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ทานคู่กับซอสศรีราชาจะเข้ากันมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไป และสามารถพูดคุยสอบถามกับเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ